สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์จประจำวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์จขอสรุปผลบอลหน้า YouTube เมื่อคืนนะครับที่บิ๊กจอร์จให้ไปครับนี่ครับ เรอัลมาดริดนะครับสูงแรก1ลูกนะครับจบที่2เม็ดนะครับครึ่งแรกกินเต็มครับ และอีกคู่หนึ่งนะครับหน้า Facebook บิ๊กจอร์จนะครับนี่ครับไลซิก RB ไลซิกนะครับ สูงแรก1เม็ดนะครับ นี่ครับ RB ไลซิกจบที่ 1-0 นะครับ ยกไปครับน่าเสียดาย แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้บิ๊กจอร์จมีบอลเด็ด1คู่นะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์จจะแนะนำในลีกนอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับนี่ครับนอร์เวย์ดิวิชั่น1คู่ระหว่าง ลิวสตอมนะครับอันดับ5พบกับวาเลเรนกาอันดับ7นะครับคู่นี้เตะกันเวลาตี 1พอดีนะครับ เรามาดูเหตุผลของบิ๊กจอร์จกันครับว่าทำไมถึงเลือกคู่นี้นะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาเมื่อเดือน7นะครับวันที่11เสมอ 2-2 นะครับคู่นี้ เราดู เจ้าบ้านก่อนแล้วกันครับ10นัดหลังสุดชนะ4เกมครับเสมอ2เกมแพ้4เกมครับมีสูงแรกทั้งหมด8เกมครับ8ใน10ครับ มีสกอร์นะครับ ครึ่งแรกมีสกอร์ครับ และอีกทีมหนึ่งนะครับทีมเยือนครับนี่ครับวาเลเรนกานะครับ10นัดหลังสุดชนะ3เกม เสมอ2แพ้5เกมนะครับ มีสูงแรกทั้งหมด8เกมเหมือนกันนะครับ มี2เกมเท่านั้นครับที่เสมอ0-0นะครับ และคู่นี้นะครับเปิดราคาเต็มเกมมาที่ ราคา สูงเต็มเกมมาที่ 2.75 นะครับนี่ครับเบส365นะครับ เปิดเต็มเกม มาที่ 2.75 นะครับ ราคาน้ำ สกอร์สูงเต็มนะครับ95ครับ ราคาต่ำ90นะครับ คู่นี้นะครับบิ๊กจอร์จกด เลือกกดสูงแรกนะครับ ในราคา1เม็ดครับ นี่ครับ สูงเต็มเกมบิ๊กจอร์จไม่กดครับบิ๊กจอร์จกดครึ่งแรกนะครับในราคา1เม็ดนะครับ1เม็ดนะครับครึ่งแรกนะครับ โอกาสครึ่งแรกมีสกอร์เป็นไม่ได้สูงนะครับ และบิ๊กจอร์จขอแนะนำเว็บที่บิ๊กจอร์จกด บาร์กดบอลหน่อยนะครับขออภัยครับนี่ครับ เว็บที่บิ๊กจอร์จกดบอลอยู่นะครับนี่เลยครับยูฟ่าโมฟันนะครับ เพราะเขาให้ราคาน้ำที่แพงกว่าเว็บอื่นๆ 2-3% นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ เคย สมัครเว็บนี้เข้ามาเล่นเว็บนี้แล้วจะรู้เลยนะครับว่าเว็บนี้มีราคาน้ำที่แพงจริงๆครับ นี่ราคาน้ำตรงนี้ครับ และอีกเว็บหนึ่งนะครับที่บิ๊กจอร์จ กดบาคาร่านะครับนี่เลยครับ นี่ ยูฟ่า AMB นะครับ เว็บนี้ครับ บาคาร่า บอลก็มีนะครับ กดบอลก็มีนะครับนี่ครับ เกมครับเกมสล็อต เยอะที่สุดแล้วครับ AMB นะครับมีเกมเยอะที่สุดแล้วครับ นี่ครับเกมไพ่หวยนี่ครับหวยก็มีนะครับนี่ซื้อหวย สองเว็บนี้มีโปรนะครับฝากแรก150แถมฟรี50 บาทนะครับและโปรคืนยอดเสีย 5% นะครับ ฝากถอนชัวร์ 100% ครับ2เว็บนี้ และบิ๊กจอร์จขอแนะนำทีเด็ดของบิ๊กจอร์จนะครับนี่ครับกลุ่ม VIP ของบิ๊กจอร์จนะครับนี่ครับ ที่กดบอลกดบาร์ แนะนำการแทงไฮโลอยู่นี่หมดแล้วครับนี่ นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม VIP นี้ของ Big Joss นะครับ กลุ่ม LINE VIP ของ Big Joss นะครับแอดไลน์มาครับ LINE Big Joss ก็ JOSS_88 ครับ ไลน์ส่วนตัว Big Joss นะครับแอดไลน์มาครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับ สำหรับวันนี้ Big Joss ต้องขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Big Joss ด้วยนะครับสวัสดีครับ